สวัสดีครับ ShowoffDuelist นะครับ วันนี้จะมารีวิว Kick-Ass 2 ก็หนัง Kick-Ass 2 เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Kick-Ass ซึ่งเป็นภาคต่อจาก Kick-Ass 1 ถ้าเกิดใครไม่เคยดู Kick-Ass 1 ก็ขอแนะนำให้ไปดูก่อนก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นการรีวิว Kick-Ass 2 ซึ่งเป็นหนังไม่ใช่ comic แต่ว่าจะมี comic พูดบ้างเล็กน้อย ก็ Kick-Ass 2 เป็นหนังเรท R ซึ่งไม่เหมาะกับเด็กบอกตรงนี้เลยไม่เหมาะกับเด็ก แล้วก็การรีวิวครั้งนี้ผมจะรีวิวแบบเรท R เพราะว่าหนังมันเป็นเรท R แล้วชื่อตัวละครบางตัว ก็ซึ่งรู้กันอยู่แล้วว่ามันคืออะไรแบบ Kick-Ass อย่างเงี้ยคือมันต้องเป็นเรท R ก็ผมก็จะพูดเป็นเรท R การรีวิวครั้งนี้เด็กคุณถ้าเกิดคุณเป็นเด็ก แล้วสมมุติว่าพ่อแม่ไม่ให้ดูก็อย่าดูปิดเลย เพราะว่าการรีวิวจะเป็นเรท R เพราะหนังมันเป็นเรท R ผมช่วยไม่ได้จริงๆ แล้วก็ จะมี spoil แต่ว่า spoil จะไปอยู่ตอนจบ ถ้าเกิดจะ spoil แล้วผมจะบอกเลย ก็ผมจะรีวิวแบบไม่ spoil ไปก่อน แล้วพอจะเริ่ม spoil ผมจะบอกก็ถ้าคุณไม่อยากดูคุณยังไม่ได้ดูหนังก็ปิดไปเลย โอเค ก็หนัง Kick-Ass 2 ก็ต่อมาจาก Kick-Ass 1 ซึ่ง Kick-Ass 1 ถ้าเกิดคุณไม่เคยดูก็เกี่ยวกับ เด็กคนหนึ่งชื่อว่าเดฟลิซูสกี้เขาเป็นเด็กบ้าการ์ตูน แล้วก็อ่านการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่เหมือนเราๆกันเนี่ยแหละ แล้วก็เขาก็อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่บ้างเขาเลยไปซื้อชุดมาแล้วก็ตั้งชื่อตัวเองว่า Kick-Ass แล้วก็ออกไปปราบเหล่าร้ายก็ จบ โอเค สำหรับภาคนี้ผมบอกก่อนเลยว่าผมพลาด 10 นาทีแรกของหนังไป ก็ ช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะว่าตอนนั้นขับรถอยู่แล้ว GPS แม่งพาหลง เซ็งมากก็พลาด 10 นาทีของหนังไปก็ ผมจะพยายามไม่ spoil นะแต่ว่าบางตอนมันอาจจะมี spoil ก็ขอโทษด้วย ก็โอเค ก็ภาคนี้เริ่มขึ้น โดยที่มินดี้แมกกรีดี้หรือว่า Hit Girl พ่อก็ Big Daddy พ่อเขาตายแล้วเขาก็ต้องไปอยู่กับเพื่อนของพ่อเขาซึ่งเป็นตำรวจชื่อว่ามาคัสก็ แล้วก็ เขาต้องพยายามไปอยู่ในสังคมผู้หญิงใน กลุ่ม high school ให้ได้ ก็เหมือนในเนี่ยฮะมันดัดแปลงมาจากการ์ตูน Hit Girl ซึ่งเป็น prelude ไป ถึงKick-Ass 2 ก็ดัดแปลงมาหนังเรื่องนี้ Kick-Ass 2 เนี่ยดัดแปลงมาจาก Hit Girl กับ Kick-Ass 2 ซึ่งผมไม่มีก็หาอยู่ผมมีแต่ Kick-Ass 3 บอกตรงๆเลยไม่ค่อยได้อ่าน comic Kick-Ass เท่าไหร่ ก็ นั่นแหละ เขาก็พยายามจะปรับตัวให้เข้ากับเด็กวัยเขาให้ได้ ซึ่ง พ่อนี่เลี้ยงมาแบบ League of Assassins เหมือนเดเมียนเวนเลยก็คือแบบถูกเลี้ยงมาให้ฆ่าคน โดยเฉพาะก็ อะไรเรื่องของคนปกตินี่จะไม่เป็นเลยคือทีวีแบบโทรศัพท์อะไรนี่ไม่รู้เลย ก็ใน comic นี่เขา ทำความตกลงกับ Kick-Ass ว่าถ้าเกิดเขายอมฝึก Kick-Ass ให้ดีขึ้น ก็ Kick-Ass ต้องช่วยเขาให้ ปรับตัวกับพวกผู้หญิงในโรงเรียนให้ได้ แล้วก็มันมีฉากหนึ่งที่ชอบมากใน เนี่ยฮะใน comic ก็คือเนี่ยเขาไปร้องไห้ในหลุมศพของพ่อเขา ก็เนี่ย Daddy, you taught me to blind a man with a thumb, build a bomb with a content of kitchen cabinet, and skin a wolf with my bare hand. I've shot people, choked people, even drowned a motherfucker. Why can't I handle these bitches? ก็คือ แบบถูกสอนทุกอย่างให้แบบเหมือน Agent of Shield เลย แต่ว่าทำไมแค่อีพวกผู้หญิงพวกเนี้ยทำไมถึง แบบรับมันไม่ได้ก็ ผมก็ชอบแนวนี้อยู่แล้ว ก็เด็ก high school ก็รู้กันอยู่แล้วก็ มันก็เป็นอะไรที่ดู neat ดี ซึ่ง ไม่ค่อยได้เห็นในหนังปกติ คือผมว่าในหนังเรื่องนี้มันเห็นมินดี้แมคกรีดี้เยอะมากกว่า Hit Girl อีกซึ่งผมว่า Hit Girl มันเป็นส่วนที่เท่ที่สุดของหนังเรื่องนี้ มันไม่ใช่ Kick-Ass อะเพราะว่าคนที่ kick ass ในเรื่องนี้จริงๆ มันคือ Hit Girl ซึ่งมันไม่ค่อยได้เห็นแต่ว่าพอออกมาทีไรก็โอ้โหโคตรมันทุกที แล้วก็ การได้เห็นการปรับตัวแล้วก็อีกอย่างนะ อันนี้ขอเลย เอ้ย เดี๋ยวค่อยไปพูดตอนหลังดีกว่า มันมีฉากหนึ่งของ Hit Girl ที่รับไม่ได้จริง ก็แล้วก็ อีกฉากหนึ่งก็คือ Hit Girl เขาร่วมทีมก็ เดี๋ยวเอาใหม่ Kick Ass เขากำลังจะจัดตั้งทีมซูเปอร์ฮีโร่ขึ้นมา โดยที่แบบเอาคนที่อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่มีพลังแล้วก็มาตั้งทีมเพื่อจะให้จัดการกับเหล่าร้ายได้ง่ายขึ้น ก็เหมือน Justice League Avenger ทั่วไป ก็โดยที่มีผู้นำก็คือ Colonel Star and Stripes ก็คือคนที่เล่นคือจิมแคร์รีก็เขาเป็นมาเฟียเก่า ก็มีกลยุทธ์อะไรทุกอย่างรู้รู้หมด แล้วก็มี คนที่อยู่ในทีม Nightbitch ซึ่งโคตรสวย เอาจริงๆ ผมชอบมาตั้งแต่ดูDawn of the Dead และที่เขาเล่นเป็นนิโคลผมแดงเขาชอบคนผมแดง โอเค เปลี่ยนเรื่อง ก็มี Nightbitch แล้วก็เพื่อนเขาผมจำชื่อไม่ได้ที่แต่งตัวเหมือนกัปตันอเมริกา แล้วก็อีกคนหนึ่ง ด็อกเตอร์ฟิสิกส์อะไรเนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นครูฟิสิกส์แต่ผมจำชื่อไม่ได้ ก็ อยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็คือไม่มีพลังอะไร แล้วก็ไม่มีได้รับการฝึกฝนอะไร ก็ได้รับการฝึกฝนโดย Colonel Star and Stripes โดยที่ โอ้โห แบบผู้นำคือถ้าเกิดคุณต้องการผู้นำที่ดีผมว่าเขาเป็นได้ทุกอย่าง แบบทั้งตลกทั้งเป็นผู้นำที่ดีสอนได้ทุกอย่าง แล้วแบบไม่รู้สิถ้าเกิดเป็นผู้นำผมก็เลือก Colonel Star and Stripes นั่นแหละ แล้วก็ แล้วมันก็จะตัดไปตัดมาระหว่าง Hit Girl กับ Kick-Ass ก็คือ Hit Girl นี่เขา อยากจะร่วมทีมของ Kick-Ass แต่ว่าเขาทำไม่ได้ เพราะว่าเขาติดเรื่องที่เขาสัญญากับ พ่อเลี้ยงใหม่มาคัส ซึ่งตอนพ่อเขาตายก็รับเขาไปเลี้ยงว่าเขาจะไม่เป็น Hit Girl อีก เพราะว่าก็อยากให้ปรับตัวเป็นคนปกติแล้ว แล้วก็เขาเลยจอยทีมของ Kick-Ass ไม่ได้ ก็ มันก็ดู โอเคนะ เพราะว่าก็ตัดไปตัดมาได้โอเค แต่ละช่วงแต่ละช่วงที่ตัดไปตัดมา มันก็ได้น้ำหนักแบบระยะเวลาพอดี ไม่ใช่ว่าแบบน่ารำคาญจนเกินไป ก็ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งผมลืมบอกไปเลย ก็คริสดามิโกซึ่งพ่อเขาโดนบาซูก้ายิงแฟรงค์ดามิโกโดนบาซูก้ายิงตายเมื่อภาคที่แล้ว ก็ได้จัดตั้งทีมเมื่อเห็น Kick-Ass มีทีมเขาก็ต้องมีทีมบ้าง ซึ่งเขาก็ได้เอาชุด ทรมานของแม่เขามา ทำเป็นชุด costume ของตัวเอง แล้วก็ตั้งชื่อตัวเองโคตรชอบชื่อ The Motherfucker <laughs> คือ พูดคำนี้ที่ไรแม่ง คือมันเป็นคำโปรดเลย The Motherfucker นั่นแหละ เป็นชื่อที่เท่มากก็ไม่มีพลังอะไรเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยมีเงินอย่างเดียว คือเป็นแบทแมนแบบชั่วร้าย ซึ่งมี butler ก็คือเป็นลูกน้องของพ่อเขา แล้วก็ ไปเอาพวกคนแบบมาเฟีย แล้วก็คนที่อยู่ในคุกมา ซึ่งบางตัวนี่ไม่แทบไม่มีอะไรเลย ก็มี Black Death ซึ่งเป็นเหมือนนักมวย แล้วก็มี The Turmoil ก็อะไรไม่รู้ แล้วก็มีเจงกิสข่านอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มี Mother Russia ซึ่ง คือ เคยถ้าเกิดใครเคยดูWWE มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อไชน่า ซึ่ง Mother Russia เนี่ยผม ทำให้นึกถึงไชน่าขึ้นมาทันที คือมันเหมือนผู้ชายมาก แล้วก็นมเนี่ยรู้เลยนมทำ แต่ว่านั่นแหละคือโหดโหดสัตว์ ก็บอกผมบอกแล้วนะว่าผมจะพูดเป็นเรท R คลิปนี้ ก็นั่นแหละ รวมทีมแล้วชื่อทีมชื่ออะไรรู้ไหม The Toxic Megacons แล้วก็พอเปิดตัวมา หา Colonel Stripe We are the Toxic Megacons ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า Toxic Megacons มันแปลว่าอะไรในภาษาไทยเนี่ย <laughs> ก็เอาเป็นว่าไปหาคำว่า cunt CUNT ไป search ใน Google แล้วกัน แล้วก็ชื่อที่เหลือคงตามมาได้แล้วล่ะ The Toxic Megacons ก็อีกทีมหนึ่งทีมของ Kick-Ass ก็มีชื่อเหมือนกัน Justice Forever ก็เหมือนเป็น อะไรอะล้อเลียน Justice League เล็กน้อยแบบ Justice Forever แต่ว่าผมก็ มันก็ดูโอเคอยู่นะ J อะไรนะ Justice Forever JF ใช่ JF ก็ Justice Forever ก็ดูโอเค ผมชอบชื่อต่างๆ แบบ Night Bitch อย่างเงี้ย ผมไม่รู้ชื่อไทยชื่ออะไร คงจะเชยน่าดู แบบ Hit Girl ก็จิ๋วจีใช่ไหมอะไรอะ เกรียนโคตร Kick-Ass ก็แบบชื่อไทยรับไม่ได้ แต่นั่นแหละ <laughs> ก็สองคนนี้ก็ อะไรอะ Kick-Ass ซึ่งมีทีม Motherfucker ก็มีทีม ก็เขาก็พยายามแก้แค้น Motherfucker พยายามแก้แค้นแบบตามพอรู้ว่าKick-Ass เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตามไปช่วยแบบเอ้ยเขาก็ตามไปฆ่าไม่ไปช่วยเขาก็ตามไปฆ่าคนที่ Kick-Ass แบบรักทุกคนก็อย่างเช่น อ่ะ spoil ดีไหมเนี่ย อย่าพึ่งดีกว่า ก็นั่นแหละเขาก็ตามไปทำลายล้างทุกอย่างที่เดฟลิซูสกี้รัก แล้วก็ มันก็ตัวละครแต่ละตัวบางตัวมันก็ไม่มีมันไม่มีอะไรอะไม่มีบทมากมาย คือตัวละครมันเยอะเกินจนทำให้ แบบไม่มีบทคือแบ่งบทกันไม่ได้ไม่ดี แต่ตัวที่ไอ้แบบตัวหลักๆอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ตัวที่ตัวอื่นๆที่อยู่ในทีม อย่างเช่นทีมของ Motherfucker เนี่ยตัวเด่นตัวเดียวเลย Mother Russia แต่ว่าตัวอื่นนี่ไม่คือเป็นลูกกระจอกอย่างเดียวเลยอะ แล้วก็ ตอนจบก็แทนที่จะสู้กันในนิวยอร์กแบบใจกลางนิวยอร์กเขาไปสู้กันในโกดังร้างของ Motherfucker แทน ก็มันก็โอเคนะ แล้วก็อีกอย่างมันฉาก มันมีหลายฉากที่ไม่เหมาะมันไม่ควรจะให้เด็กดูเลยผมว่าหนังเรื่องนี้อย่าให้เด็กถ้าต่ำกว่า10 ขวบเนี่ยอย่าให้ดูเลยเพราะว่าไม่ไหวอะแต่ว่าเด็กเดี๋ยวนี้มันโตไวก็แต่จริงๆผมไม่อยากให้เด็กดู เพราะว่าตัวผมเองตอนดูนี่โคตรโคตรคลื่นไส้มันมีหลายฉากที่มันทำให้แบบดูแล้วปวดท้องอ่ะมันไม่ใช่ มีแค่ <coughs> พูดอย่างตอนนี้ยังพูดไม่ได้เพราะยังไม่ spoil แต่ว่านั่นแหละผมว่าไม่ควรจะเด็กดู มันมีทั้งแบบเลือดมีเลือดมีฆ่ากันแบบฆ่านี่ฆ่าให้เห็นเลยแล้วก็แบบตอนแทงนี่ก็แทงเลือดกระฉูดเลยแล้วก็ มันมีฉากอย่างนั้นนิดนึงอย่างนั้นก็คืออะไรก็รู้แต่ว่ามันก็ไม่ได้โชว์อะไรแต่ว่ามันก็มีแต่ว่า มันไม่รู้ดิผมว่ามันไม่เหมือนหนังซูเปอร์ฮีโร่อะมันเหมือนหนังแบบ มาเฟียหรือว่าอะไรที่มันฆ่ากันตายแล้วมีใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่อะแล้วก็คำพูดแต่ละคำก็รู้อยู่แล้วชื่อแต่ละตัวก็มันไม่ใช่คำที่ดีก็ผมว่าเด็กอย่าดูเลยแต่ว่าเด็กสมัยนี้โตเร็วแล้วก็ที่ไทยไม่มี rate ใครเข้าไปดูก็ได้ก็นั่นแหละแต่ผมแนะนำว่าเด็กอย่าดูเลย ก็ แค่นั้นแหละฮะ ตอนนี้จะสรุป spoil เดี๋ยว spoil ไว้ตอนหลังเดี๋ยวจะสรุปสำหรับเรื่องนี้ผมให้เต็ม5นะผมให้3เพราะว่า ทุกอย่างมันก็โอเคผู้กำกับใหม่มันโอเคแต่ว่าผมว่าผมชอบภาคเก่ามากกว่าคือมันดูตลกภาคนี้ก็ตลกแต่มันตลกในเชิง แบบที่เด็กไม่ค่อยน่าดูอ่ะก็นั่นแหละ มันก็ตลกแต่ว่ามันตลกแบบผู้ใหญ่อ่ะ ซึ่งผมว่าเด็กไม่ควรจะดู แล้วก็เอาจริงๆผมว่าภาคแรกดูหนุกกว่าแต่ว่าภาคนี้ดูเอามันคือดูผู้ใหญ่คือแบบไม่มีอะไรทำตอนกลางคืนแบบ กินเบียร์กับเพื่อนอยู่แล้วแบบไม่มีอะไรทำเมาๆก็ไปดูผมว่าหนุกคือเอาไว้ดูตอนเมาอะเรื่องนี้แต่ว่านั่นแหละผมคิดว่ามันไม่เหมาะกับเด็กก็3 เต็ม 5แล้วกัน แล้วก็โอเคช่วงนี้ spoil แล้วนะต่อจากนี้ไปผมจะ spoil แล้วถ้าเกิดคุณไม่อยากดูหรือว่าคุณยังไม่ได้ดูหนังก็ปิดไปเลยโอเคก็ฉากที่ไม่คิดว่าฮาแต่ว่าผมไม่ฮาก็คือฉากที่ Hit Girl มีอะไรอะ six stick จากพ่อเขาซึ่งมันเป็นเหมือนเครื่องช็อตซึ่งพอจิ้มแล้วเนี่ยมันอ้วกแบบอ้วกแตกก็รู้ว่าอ้วก CG แหละแต่ว่ามันรับไม่ได้แล้วก็พอจิ้ม คนหนึ่ง คนที่ฮอตที่สุดคือมันเหมือนหนัง Mean Girls อะไอช่วงนั้นก็เหมือนจะชื่อบรูคนะบรูค ที่แบบโหตอนเต้นนี่สุดยอดคือทั้งเรื่องเนี่ยมีไนท์บิชกับบรูคเนี่ยที่ผมโอ้โหไม่ไหวก็นั่นแหละพอจิ้มแล้วมันก็อ้วกพร้อมขี้แตกด้วยแล้ว ก็รู้แหละว่ามันเป็นขี้ CG แต่ว่ารับไม่ได้อะ ซึ่งบางคนในโรงมันก็ฮาแต่ว่าผมไม่รู้สิมันแปลกๆแล้วก็ไอ้ตอนฆ่าทุกตอนเนี่ยผมรับไม่ได้เลยแล้วก็ตอนฆ่า Colonel Star and Stripes คือซึ่งเป็นคนเดียวกัน ใน comic เป็น2คนแต่อันนี้เป็นคนเดียวก็ตอนฆ่ามันใน comic มันตัดหัวหมาแล้วก็ตัดหัว Colonel Star and Stripes แต่ว่าภาคนี้มันไม่ได้โชว์ตอนตัดหัวแต่ว่ามันมี Mother Russia เหมือนจะใส่ท่าแบบถ้าเกิดใครดูมวยปล้ำซึ่งผมดูนะก็เหมือนจะแบบเอา side headlock ด้วยขาก็เหมือนแบบ scissor head หรือว่าอะไร scissor lock อะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าเหมือนแบบเป็นท่าเอาขาบิดแล้วก็แบบเหมือนจะหักคอก็มีก่อนตายเขาพูด justice forever เป็นครั้งสุดท้ายก็ รับมันก็รับไม่ได้แล้วก็มีฉากที่ใน comic เป็นฉากข่มขืน เคที่ซึ่งเป็นแฟนของเดฟแต่ว่าใน หนังมันไม่ใช่มันเป็นไนท์บิชซึ่ง รับไม่ได้ปกติถ้ามันมีฉากแบบอะไรอย่างนั้นเนี่ยผมจะมีอารมณ์แต่ว่า ฉากข่มขืนเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆอ่ะแล้วมันผมว่ามันไม่ได้ข่มขืนนะมันแค่ซ้อมไนท์บิชอย่างเดียวแต่ว่าก่อนไอ้ตอนนกเขาไม่ขันเนี่ยผมไม่ไหวจริงๆอ่ะแบบหันแบบอย่างเงี้ยหันหลังแล้ว คือเด็กเด็กดูไม่ได้เลยอะเอาจริงๆแต่ว่า อย่างอื่นมันก็โอเค แล้วก็spoil ไอตอนอาวุธลับของ Hit Girl หน่อยก็คือไม่เข้าใจว่ามันเหมือนเซตกันมาแล้ว คือเหมือนมันจะรู้อยู่แล้วว่ายังไง Mother Russia ก็ต้องแบบเอามาแทงให้ตัวเขาเอง คือ ไม่รู้ผมว่ามันไม่ค่อย make sense คือถ้าเกิดสมมติเดฟไม่เชื่อฟังตอนที่ Hit Girl บอกว่าอย่าเอาไปใช้ ก็แล้วเอาไปแทงให้ Motherfucker อย่างเงี้ย แล้วเกิดมันได้อะดรีนาลีนขึ้นไปเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งผมว่าไอ้อะดรีนาลีน ในหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างเกินจริงไปหน่อย ก็รู้อยู่แล้วมันเป็นหนัง แต่ว่ามันค่อนข้างเกินจริงไปหน่อยโดน headlock อยู่แล้วอยู่ดีๆจะหลุดออกมาง่ายขนาดนั้น แล้วก็อี Mother Russia นี่โดนแค่กระจกแทงหลายจุดก็เราไม่ล้มเหรอ ไม่ล้มเหรอ แล้วแทนที่แบบเอากระจกมาแทงคอทีเดียวก็จบไปแล้วนั่นจะมัน ก็รู้อยู่แล้วมันเป็นหนังมันต้องมีท่าเท่ๆตอนจบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมดูภาคอังกฤษไง คือบางคำก็อาจจะไม่เข้าใจ แต่ไอ้ฉลามเนี่ย ฉลามมันเป็นฉลามปลอมไม่ใช่เหรอ ใครดูแล้วเข้าใจช่วยบอกผมนะ มันเป็นฉลามปลอมไม่ใช่เหรอ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอน Motherfucker ตกจากโกดังจากหลังคาโกดังไปเนี่ย มันควรจะตายนะ เอาจริงๆถ้าเกิดตกลงมาสูงขนาดนั้น ถึงมันจะมีน้ำมันก็ตกลงไปแบบ เพราะว่ามันมีฉลามอยู่ข้างล่าง ซึ่งมันมีไอ้หงอนคีบฉลามพอตกลงมามันก็ต้องโดนคีบฉลามแทงตายอยู่แล้ว คือ มันไม่มีทางที่จะรอดได้อะคือยังไงคุณเคยโดดจากที่สูงๆไหมตกลงมาแป๊บเดียวมันก็ต้องมันถึงแบบจุดข้างล่างแน่นอน คือไม่มีทางที่จะลอยอยู่ได้ แล้วก็ตอนจบถ้าเกิดใครดูก็มีคลิปเอ้ยไม่ใช่มีฉากท้ายเครดิต ซึ่งเป็นฉากที่ Motherfucker <laughs> โดนฉลาม ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันฉลามจริงหรือเปล่า มันโดนกัดแล้วก็เหลือขาข้างหนึ่งเหลือแขนข้างหนึ่ง ก็แล้วก็ตัวพันเหมือนมัมมี่ทั้งตัว ซึ่ง ผมไม่รู้ว่ามัน เป็น อะไรซึ่งจะเชื่อมโยงไปถึงภาค 3 ได้ไหม เพราะว่าใน Kick-Ass 2 ตอนจบเนี่ย ใน comic เนี่ยมันตกตึก แล้วก็แบบตัวไม่รู้ว่าแขนขาหักหรือเปล่า แต่ว่าตัวหงิกเลย แล้วก็ตอนจบซึ่งผมคิดว่า Kick-Ass ก็คงเป็น Kick-Ass ต่อที่ดีขึ้น ซึ่งเห็นไอ้หมวก Kick-Ass เป็นเหล็กแล้ว แล้วก็ Hit Girl นี่ผมไม่รู้ว่า Hit Girl จะเป็น Hit Girl ต่อหรือเปล่า แล้วก็มันก็มีเรื่องรักระหว่างเดฟกับมินดี้ซึ่งก็ไม่รู้อะไรว่า ซึ่งไม่รู้ว่ารักกันหรือเปล่า แต่ว่าก็รักตอนจบก็โอเคนะ หนังเรื่องนี้ผมก็นั่นแหละ มันไม่เหมาะกับเด็กอะฉากตายแต่ละฉากเนี่ยรับไม่ได้ ก็นั่นแหละฮะ จบแล้วแหละ ผมจะไม่พูด ShowoffDuelist เลิกกันนะ เพราะว่าตั้งแต่พูดเนี่ยรู้สึกชีวิตตกต่ำขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ก็ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าผมพูดเรื่องอะไรก็ไปลองไปดูใน DC Universe Club แล้วกันฮะ พอดแคสต์ล่าสุด แล้วก็มีGoogle Hangout ก็ลองไปฟังกันแล้วกันครับ DC Universe Club ผมจะไม่ลงลิงก์ ก็ <laughs> ลงก็ได้อะเดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างล่าง ถ้าเกิดผมลืมก็เดี๋ยวไปดูใน DC Universe Club กัน โอเคฮะ จบแล้วแหละ ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ แล้วก็ไลค์ แล้วก็ผมรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดรีวิวหนังมันต้องมี dislike ก็ยอมรับได้ ก็ dislike ก็ได้ ผมไม่สน แล้วก็นั่นแหละนะก็แชร์ ก็ปกติ โอเค จบแล้ว